สิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้ในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขาคืออะไร ขอไพ่เปิดใจเขาทีนะคะ เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อน ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน 6ไม้นะคะ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ควีนถือดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม เดมพอลเลอร์ พลังงานของคนราศีเมษ 9ไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู แล้วก็3เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุลม แล้วก็คนธาตุดินนะคะ ที่ขึ้นมา มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ มีเหตุผล มีความนิ่ง มีความเงียบ ไม่ค่อยแสดงออก แล้วก็เป็นคนที่เด็ดขาดจริงใจตรงไปตรงมา มีความพยายาม มีความอดทน สู้ไม่ถอยนะคะ แล้วก็อาจจะเก่งเจรจาก็ได้ อาจจะทำงานเกี่ยวกับงานค้าขาย งานออนไลน์นะคะ หรือว่าอาจจะมีคนใกล้ตัว มีเพื่อนฝูง มีครอบครัวคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือก็ได้ หากว่าเป็นความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้อาจมีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกันนะคะ อยากหันหน้ามาพูดคุยมาปรับใจพลังงานของคุณนะคะ เป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วก็เป็นคนที่ชัดเจนในความรู้สึก ชัดเจนในความสัมพันธ์ อาจจะเป็นคนดุด้วยนะคะ ขี้หึงขี้หวงด้วยเหมือนกัน ชอบควบคุมด้วย แต่ก็เป็นคนที่ถ้ารักแล้วนะคะ ก็จะทำให้ดีที่สุดเนาะ แล้วก็ไม่ยอมปล่อยมือแม้ว่าจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีความไม่เข้าใจเข้ามาก็ตามนะคะ ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่อยู่ในใจของคุณ คนที่คุณอยากรู้ใจเขา เขาจะเป็นใครนะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ The Magician พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เด็กถือถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ The Tower นะคะ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม สองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ 8 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนธาตุลม คนธาตุไฟ คนธาตุดินมาครบทั้ง4ธาตุนะคะ พลังงานของเขายามจะใจดี ยามจะใจเย็น ยามจะขี้อ้อนนะคะ ก็คือโรแมนติกอ่อนโยนอ่อนหวานสุดๆเนาะ แล้วก็ยามที่จะโมโห ยามจะหงุดหงิดนะคะ ก็สามารถหุนหันพลันแล่นได้เลยนะคะ จริงๆแล้วเป็นคนที่พูดเก่งเจรจาเก่งโน้มน้าวใจคนเก่ง เราก็เป็นคนที่รู้ใจคุณมากๆ เป็นคนขยันมีความตั้งใจด้วยนะคะ แต่ว่า The Tower ที่ขึ้นมามีเกณฑ์ว่าน่าจะมีปัญหามีประเด็นมีความไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ สองไม้มีการเฝ้ารอมีการเฝ้าคอยแล้วก็ 8 เหรียญนะคะ ชีวิตยังคงก้มหน้าก้มตาทำงานแล้วก็หัวใจตรงนี้นะคะ ยังคงรู้สึกดี ยังคงหวังดี ยังคงจริงใจให้กับคุณอยู่ หรืออาจจะหมายถึงรอคอยที่จะพูดคุย รอคอยที่จะปรับใจกันอยู่นะคะ เรามาดูกันต่อว่าสิ่งที่เขาจะทำต่อจากนี้นะคะ คืออะไร แต่ว่าความสัมพันธ์ที่ขึ้นมาเหมือนว่าคุณกับเขาน่าจะมีเรื่องราว มีปัญหา มีประเด็น มีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ เขาจะทำยังไงต่อไปนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็เขาต่อจากนี้ สี่ไม้ความรักที่มั่นคง หากมีปัญหามีประเด็นกันคือการหันหน้ามาพูดคุย มาปรับใจมาคืนดีนะคะ เด็กถือดาบตามมองตามส่องนะคะ ตามดูสถานการณ์ ตามดูอารมณ์ของคุณ ประเมินสถานการณ์ ประเมินอารมณ์ของคุณอยู่เงียบๆ หรือว่าหากคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกัน อาจจะมีการสื่อสาร มีการทักทาย มีการส่งข้อความมานะคะ พลังงานของการตามมองตามส่อง เพื่อดูอาการ เพื่อดูสถานการณ์นะคะ สี่เหรียญนะคะ เก็บตัวเก็บใจเจ้าของหัวใจนะคะ หนึ่งถ้วยความรู้สึกดีๆ ความผูกพันความรักนะคะ หยิบยื่นความรักให้แก่กัน พูดคุยกันนะคะ ด้วยความเข้าใจ The Hermit นะคะ พลังงานของการค้นหาคำตอบ ค้นหาทางออกด้วยตัวเอง ก่อนหน้านี้อาจจะมีการเงียบๆนิ่งๆ ต่างคนต่างอยู่กันไปนะคะ ตอนนี้ถือตะเกียงสองทางแล้ว อาจจะมีการพูดคุยปรับใจนะคะ เจรจากันด้วยดีเนาะ ในเรื่องราวที่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันก่อนหน้านี้นะคะ ทำสถานการณ์ต่างๆให้ดีขึ้น หากว่าเงียบหายจากกันไปก็อาจจะมีการติดต่อมาหากัน ส่งข้อความมาหากัน ทักทายมาหากัน หรือว่าหากว่าไม่ไกลเกินไปอาจจะมีการเดินทางมาหาเพื่อมาพบเจอด้วยนะคะ เด็กถือไม้ข่าวดีที่รอคอยนะคะ การเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่รอคอย Justice นะคะ การพูดคุย การปรับใจ การปรับความสัมพันธ์นะคะ หาตรงกลางที่พอดีระหว่างกัน ระหว่างคุณกับเขา พลังงานของ Justice เป็นคำพิพากษา เป็นการตัดสินนะคะ เป็นการหาทางออกร่วมกัน หาตรงกลางที่พอดี ไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา สามารถไปต่อกันได้นะคะ อย่างสบายใจ ไม่อึดอัดทั้งสองฝ่ายนั่นเองนะคะ หากว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาตอนนี้มีปัญหามีประเด็นนะคะ บางคู่อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันหยุดพูดหยุดคุยกันไป บางคู่อาจจะยังไม่ได้ปรับใจกันนะคะ ยังคงมีเรื่องราวที่ไม่เข้าใจกันอยู่ สิ่งที่เขาจะทำหลังจากนี้นะคะ ก็คือการหาทางออกพูดคุยปรับใจส่งข้อความมาหาคุณเพื่อเคลียร์ใจ น่าจะมีการติดต่อมาเดินทางมาหาเร็วๆนี้ แล้วก็พูดคุยปรับใจแก้ไขปัญหาที่มีร่วมกันเพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาสามารถเดินหน้าไปได้ต่อนั่นเองนะคะ